สวัสดีครับ พบกับผมครับ เกียรติรัตน์จินดามณีครับ จาก PORLOR Express เพื่อนแท้แม่ค้าออนไลน์ครับ วันนี้ครับผมมี หก ขั้นตอนในเรื่องของการเพิ่มโอกาสสร้างยอดขายด้วยการทำ YouTube Marketing มาแบ่งปันให้กับทุกท่านครับ หก ข้อมีอะไรบ้างครับ เรามาดูด้วยกันเลยครับ ข้อที่หนึ่งครับ การเตรียมการครับ การเตรียมการในเรื่องของการทำช่อง YouTube นะฮะ สิ่งแรกนะฮะเราต้องมีการเตรียมข้อมูลนะครับ หนึ่งก็คือเตรียมอุปกรณ์ในการที่จะถ่ายนะฮะ ไม่จำเป็นต้องมีกล้องดีๆก็ได้นะครับ แต่ถ้ามีก็ไม่เป็นไรนะครับ เราสามารถใช้มือถือได้เลยนะครับ ส่วนที่ต้องเสริมนะก็คือในเรื่องของเสียง เสียงเราจำเป็นต้องมีไมค์นะครับ มันจะได้มีเสียงที่พูดแล้วชัดนะครับ คนฟังเนี่ยโอ้โห มันจะได้ไม่งุ้งงี้งุ้งงี้นะครับ ก็ต้องเสียงต้องชัดๆ เสียงต้องดีนะครับ กรณีที่เราถ่ายทำนะที่เป็นของที่เป็นภายในนะ อาจจะต้องมีในส่วนของที่เป็นตัวไฟนะ ไฟเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ก็เตรียมแค่นี้ฮะ ในส่วนของกล้องนะครับ ไมค์มือถือ แล้วอาจจะมีในเรื่องของที่เป็น prop อะไรต่างๆ เพื่อเป็นองค์ประกอบในส่วนของการที่จะถ่ายวิดีโอแค่นั้นเองนะครับ และส่วนที่อาจต้องเพิ่มเติมก็คือถ้าท่านถ่ายทำแล้วนะก็อาจจะจำเป็นทำในเรื่องของการไปเรียนรู้ครับ วิธีในเรื่องของการตัดต่อวิดีโอไว้ด้วยเลยนะครับ ท่านสามารถตัดต่อวิดีโอได้เอง ทั้งจะตัดต่อด้วยมือถือ หรือใช้โปรแกรมจาก พี ซี หรือโน้ตบุ๊กก็สามารถที่จะทำได้ครับ ส่วนนี้ท่านเตรียมตัวก่อนเลยนะครับ ข้อที่สองครับ สร้างพล็อตเรื่อง การที่เราจะถ่ายทำวิดีโอนะครับ หรือสร้าง story ต่างๆ เราต้องสร้างพล็อตเรื่องก่อนครับว่าวันนี้เราจะถ่ายเรื่องอะไร list มาเป็นหัวข้อ list มาเป็นประเด็นครับ เช่น วันนี้เราอยากจะทำคลิปเพื่อจะพาคนดูไปดูกระบวนการผลิตครับ เราก็ต้องมาเขียนไว้ว่ากระบวนการผลิตของเรามีอะไรบ้าง แล้วขั้นตอนการถ่ายไปถ่ายตรงไหน ไปถ่ายตั้งแต่กระบวนการปลูก กระบวนการเก็บ กระบวนการทำความสะอาด กระบวนการแปรรูปต่างๆนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นครับ ท่านจำเป็นต้องวางพล็อตเรื่อง วางรายละเอียดว่าจะถ่ายเรื่องอะไร ท่านจะได้ไม่เสียเวลากับการถ่าย เดี๋ยวถ่ายตรงโน้นทีตรงนี้ทีไม่เอา แต่ถ้าท่านวางพล็อตเรื่องไประยะเวลาในการถ่ายมันจะลดลงขณะเดียวกันครับ กระบวนการในการตัดต่อมันก็จะง่ายมากยิ่งขึ้นครับ ข้อที่สามครับ ถ่ายเป็นธรรมชาตินะฮะ อาจจะมีการเกรงบ้างในช่วงแรกๆนะครับของการถ่ายนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ พยายามทำทุกอย่างให้เป็นธรรมชาตินะ ใช้มือถือเหมือนท่านไลฟ์เหมือนท่านถ่ายดูโดยทั่วไปแล้วครับ ท่านทำอย่างนั้นเลยนะครับ ท่านกินก็ถ่ายแบบกินไปก็กินให้อร่อยนะครับ ท่านไปถ่ายคนกระบวนการทำนะครับ บอกเขาไม่ต้องเกรงหรือไม่จำเป็นต้องบอกเขาก็ได้นะครับ ว่าเราไปถ่ายวิดีโอ เมื่อถ่ายเสร็จเรียบร้อยก็เข้าสู่กระบวนการของการตัดต่อนะครับ ท่านอาจจะตัดต่อเองก็ได้นะครับ หรืออย่างที่บอกนะ ถ้าท่านไปเรียนรู้มาก็ตัดต่อเอง หรือจ้างคนอื่นก็ทำ ซึ่งในส่วนนี้ราคาค่างวดก็ไม่ได้ราคาสูงจนเกินไปแล้วนะครับ ในยุคปัจจุบัน ข้อที่สี่ครับ อัปโหลด กระบวนการอัปโหลดก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ แต่พอยสำคัญก็คือว่าเวลาเราอัปโหลดขึ้นมาแล้วเนี่ยจะทำยังไงให้คนเนี่ยค้นหาเจอหรือมองเห็นตัวคลิปวิดีโอของเราครับจำเป็นต้องทำสามสิ่งต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง ในส่วนของหัวข้อต้องมี keyword หรือคำค้นหาที่ลูกค้าต้องการจะค้นหาด้วย เป็นการทำตัว เอส อี โอ นะครับ ท่านสามารถไปดูคลิปเพิ่มเติมได้ในเรื่องของการทำ เอส อี โอ ก่อนหน้านี้นะครับ ตัว title หรือหัวข้อต้องมีตัว keyword นะครับ อันดับที่สองครับ ในส่วนของรายละเอียดของตัวคลิปวิดีโอครับ ท่านต้องใส่รายละเอียดให้ครบสมบูรณ์ให้น่าอ่านให้น่าดูนะครับ และมี keyword อยู่ข้างในด้วยนะครับ นอกเหนือจากนั้นครับ ท่านสามารถใส่ contact ของตัวท่านได้นะครับ ไม่ว่าเป็นเว็บไซต์นะครับ ตัวลิงก์ของ Facebook ลิงก์ของ ไลน์ ลิงก์ของ TikTok หรือแม้กระทั่งเบอร์โทร มันจะเป็นประโยชน์กับท่านในส่วนของการที่จะลูกค้าติดต่อกลับมาขณะเดียวกันครับ ก็เป็นการทำ backlink ให้กับในส่วนของที่เป็นเว็บไซต์แฟนเพจ ไลน์ ต่างๆนะครับ และสุดท้ายครับ ในตรงนี้นะครับ ประเด็นในส่วนของการอัปโหลดก็คือส่วนของแท็ก แท็กในตัว YouTube เราจำเป็นต้องนำมาใส่ด้วยนะครับ และเป็นแท็กที่เกี่ยวข้องกับคำค้นหาที่ลูกค้าจะค้นหาด้วยนะครับ ส่วนจะเป็นแท็กอะไรยังไงนะครับ ก็ไปดูครับในส่วนของตัวหัวข้อ keyword ที่เราเลือกมา แล้วก็ไปดูครับ ตรงนี้มันมีคำขยายของตัว keyword เหล่านี้อยู่ด้วยนะครับ ข้อที่ห้าครับ แชร์คลิปวิดีโอที่เราอัปโหลดแล้วไปในช่องทางโซเชียลต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ครับ ไลน์ ครับ Twitter ครับ หรือช่องทางที่เป็นตัวพวกเว็บบอร์ดอะไรต่างๆนะ ก็แชร์คลิปวิดีโอตรงนี้ไปนะครับ รวมถึงครับ ถ้าเรามีส่วนของที่เป็นเว็บไซต์ ผมแนะนำว่าให้ท่านนำคลิปวิดีโอนี้ครับ ไปฝังไว้ในส่วนของเว็บไซต์ เราเรียกการทำแบบนี้ว่าการทำ embedded คลิปวิดีโอนะครับ มันจะมีผลกับเรื่องของการจัดอันดับของตัว YouTube เวลาลูกค้าของท่านค้นหาได้ด้วย Google จะให้อันดับอันนี้ดี YouTube จะให้อันดับแบบนี้ดีนะครับ และสุดท้ายครับ ข้อที่หกนะครับ ถ้าท่านต้องการเห็นผลไวมากยิ่งขึ้น ต้องการให้ยอดวิวเพิ่มมากยิ่งขึ้น ต้องการให้เกิดออเดอร์ได้ไวยิ่งขึ้น ท่านจำเป็นต้องมีการลงโฆษณาตัวคลิปวิดีโอครับ ลงโฆษณา YouTube ผ่านแพลตฟอร์มของเจ้า Google เนี่ยแหละครับ เขาเรียก Google Ad มันสามารถลงโฆษณาได้ด้วย ลงเพิ่มยอดวิวนะครับ ลงเพิ่มการมองเห็น อย่างนี้ครับ จะทำให้โอกาสสร้างยอดขายด้วยการทำ YouTube Marketing มีมากขึ้นอย่างแน่นอนครับ ลองนำทั้ง หก ข้อนี้ครับ ไปประยุกต์ใช้กับธุรกิจของท่านดูนะครับ รับรองฮะ โอกาสในการสร้างยอดขายเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนเลยครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ท่าน อย่าลืมนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง และแชร์บอกต่อเพื่อนๆด้วย ท่านจะได้ไม่พลาดอัปเดตข้อมูลดีๆ จาก PORLOR Express เพื่อนแท้แม่ค้าออนไลน์ครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ